อบจ.ภูเก็ตรับมอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ที่ราชพัสดุบ้านชาร์เตอร์แบงค์สำหรับจัดตั้งเป็นศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ ที ซี ดี ซี และรับมอบหนังสืออนุญาตให้ใช้พื้นที่เรือนจำเก่าเพื่อพัฒนาเป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองภูเก็ตพร้อมที่จอดรถสาธารณะอีกสามร้อยคัน เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมาที่บ้านชาร์เตอร์แบงค์นายเรวัตอารีรอบนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีรับมอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ที่ราชพัสดุบ้านชาร์เตอร์แบงค์และพื้นที่เรือนจำหลังเก่าจากนายไอศูนย์สุธรรมเทวกุลธนารักษ์พื้นที่ภูเก็ตโดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาหัวหน้าส่วนราชการและบุคลากรในสังกัดอบจ.ภูเก็ตรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมในพิธีรับมอบ สำหรับบ้านพักผู้จัดการชาร์เตอร์แบงค์ที่ทางกรมธนารักษ์ได้อนุญาตให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตใช้พื้นที่นั้นมีพื้นที่จำนวนทั้งหมด หก ไร่ ห้าสิบหก ตารางวา โดยพื้นที่ดังกล่าวทางอบจ.ภูเก็ตจะใช้สำหรับเป็นสถานที่จัดตั้งเป็นศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ ที ซี ดี ซี นอกจากนั้นทางกรมธนารักษ์ยังได้มอบหนังสืออนุญาตให้อบจ.ภูเก็ตใช้ที่ดินบริเวณเรือนจำหลังเก่าจำนวน สามสิบเจ็ด ไร่ สอง งาน สี่สิบเอ็ด ตารางวาสำหรับสร้างเป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองภูเก็ตซึ่งขณะนี้ได้มีการออกแบบแล้วเสร็จโดยปรับให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ใจกลางเมืองภูเก็ตเพื่อให้เป็นพื้นที่สีเขียวสร้างเสริมสุขภาพให้ชาวภูเก็ตเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจรวมทั้งเป็นสถานที่ออกกำลังกายโดยใช้งบประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดห้า ล้านบาท รวมทั้งพัฒนาพื้นที่ดังกล่าวให้เป็นสถานที่จอดรถสาธารณะอีก สามร้อย คันเพื่อรองรับรถประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวยังย่านเมืองเก่าภูเก็ตรวมทั้งแก้ปัญหารถติดในตัวเมือง นายกอบจ.ภูเก็ตร่วมพิธีทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิตจากเหตุดินโคลนถล่มในพื้นที่ตำบลกะรน เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณถนนปะตักซอย แปด หลังวัดกะตะ หมู่ที่สอง ตำบลกะรน อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายโอภาสชอบดี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ร่วมในพิธีทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิตจากเหตุดินโคลนถล่มในพื้นที่ตำบลกะรน อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้เสียชีวิตจำนวน สิบสาม ราย มีบ้านเช่า ห้องเช่า และบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายหลายหลัง โดยมีพระครูสุวรรณธรรมวิจิตร เจ้าอาวาสวัดสุวรรณคีรีเขต เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายโสพลสุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ซึ่งมีนายสุวิทย์สุริยวงศ์ ปลัดจังหวัดภูเก็ต นายวรสิทธิ์พุทธจีบ นายอำเภอเมืองภูเก็ต เรือเอกจเด็จวิชรสร นายกเทศมนตรีตำบลกะรน นายสาโรจน์อังคณาพิลาศ นายกเทศมนตรีนครภูเก็ต ข้าราชการ หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีอบจ.ภูเก็ตส่งมอบกายอุปกรณ์ในโครงการ อบจ.ประคองกายคลายทุกข์ ร่วมดูแลผู้พิการผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลป่าตอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต โดยนางสวลักษณ์จันแก้ว รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ส่งมอบกายอุปกรณ์ รถเข็นผู้ป่วย ในโครงการ อบจ.ประคองกายคลายทุกข์ ร่วมดูแลผู้พิการผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลป่าตองโดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยผู้นำมัสยิด และชมรมมุสลิมะป่าตองเข้าร่วม ณ มัสยิดนูรุนอิสลาม ตำบลป่าตอง อำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ต นอกจากนั้นยังได้ส่งมอบกายอุปกรณ์ ในโครงการ อบจ.ประคองกายคลายทุกข์ เพื่อดูแลผู้พิการผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอถลาง เช่น ชุมชนบ้านคอเอน ตำบลไม้ขาว อำเภอถลางโดยมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไม้ขาว สังกัดอบจ.ภูเก็ต ผู้นำชุมชนบ้านคอเอน และอสม.หมู่สอง และนางสาวอันดามันเครือพาณิชย์ สมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ต ร่วมลงพื้นที่ นอกจากนั้นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสาคู ในสังกัดอบจ.ภูเก็ต ยังได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสาคู ลงพื้นที่ส่งมอบเตียงผู้ป่วย บริเวณหมู่สองและหมู่สามตำบลสาคู เพื่อใช้สำหรับฟื้นฟูร่างกาย อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนในตำบลสาคูต่อไป โดยมีนายพงศกรปัญญาวัย สมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ต เขตอำเภอถลาง ร่วมลงพื้นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต สืบสานประเพณีถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงพื้นที่เยี่ยมศาลเจ้า เนื่องในประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ต ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงงานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้ร่วมสืบสานงานประเพณีดังกล่าวอย่างจริงจัง โดยนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยทีมผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการ ได้ลงพื้นที่เยี่ยมศาลเจ้าต่างๆ ที่เข้าร่วมประเพณีถือศีลกินผัก เพื่อพบปะคณะกรรมการศาลเจ้า และให้กำลังใจคณะพ่อครัวแม่ครัวของศาลเจ้า และผู้เข้าร่วมประเพณีถือศีลกินผัก รวมทั้งร่วมต้อนรับขบวนแห่พระรอบเมืองของศาลเจ้าต่างๆ